สวัสดีค่ะวันนี้มาทำเมนูขนมมันม่วง ตัวขนมจะมีความนุ่มหนึบ จะได้รสชาติจากมันม่วง ความหอมของกะทิมะพร้าวทึนทึก ลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของมันม่วง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาต้มให้สุกค่ะ จากนั้นนำมันม่วงที่เราต้มจนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาบดให้ละเอียดดีเลยค่ะ บดที่ขณะยังร้อนๆอยู่นะคะ จะบดง่ายค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ หรือว่าความหวานตามชอบนะคะ คนให้น้ำตาลเกลือละลายดีเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง แป้งข้าวเหนียว หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ มะพร้าวทึนทึกใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยหัวกะทิคั้นสด หนึ่งส่วนสอง ถ้วยตวง จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ความข้นความเหลวนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมมาห่อได้เลยนะคะ เราจะใช้ใบตองสองแผ่นนะคะ เช็ดให้สะอาดค่ะ จากนั้นตักขนมใส่ลงไปนะคะ พับหัวพับท้ายนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นำไปเรียงไว้ก่อนนะคะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ นำมาเรียงลงในลังถึงเลยค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งนะคะ น้ำเริ่มเดือดนำขนมลงไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เรานึ่งจนครบเวลาแล้วค่ะ ขนมเราก็สุกดีแล้วนะคะ พักไว้เย็นก่อนค่ะ ขนมที่พักไว้เย็นดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ แกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ตัวขนมจะมีความนุ่มหนึบนะคะ จะได้ความอร่อยจากมันม่วงนะคะ หวานมันกำลังพอดีเลยค่ะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ